การใช้ค่ารากที่2ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง สิ่งที่นักเรียน ต่อไปอาจจะได้เห็นในโจทย์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นการจะหารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ 154 ตารางเซนติเมตรเนี่ย แล้วเราอยากรู้ว่าจะมีด้านยาวด้านละเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้รากที่2ได้ ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันมาจากด้านคูณด้านใช่ไหม เราต้องการที่จะหาด้านอย่างเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้น เรารู้แล้วว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันคือ 154 ใช่ไหมคะ มันจะเท่ากับการเอาด้านมาคูณกัน2ครั้ง หรือว่าด้านยกกำลังสอง เราก็สมมุติว่ามันคือ a นะคะ ด้านยาวด้านละ a ถ้าเราอยากหาด้านเดียวเนี่ย เราต้องเอารูทมาครอบนะคะ รูทมาครอบตรงยกกำลังสองเนี่ย เพื่อให้มันเหลือแค่ a เดียวนะคะ ทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่า 12คูณ12 เนี่ย มันได้ 144 ใช่ปะ แล้วก็ 13คูณ13 ได้ 169 ดังนั้น รูท 154 เนี่ย มันควรจะมีค่าค่อนมาทาง 12 ใช่ไหมคะ เขาก็เลยทำการประมาณค่าไปเรื่อยนะคะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็รู้ว่า พอเราถอดรากจาก 154 มันก็จะได้ 12.41 นะคะ เป็นความยาว 1 ด้าน ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้นะคะ ให้ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาใช่ไหมคะ ว่ามันมีพื้นที่ 64 ตารางเซน ทีนี้เขาจะให้หาความยาวของเส้นแทงแบงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องการหาเส้นแทงมุมมันเนี้ย เราต้องหาด้าน2ด้านนี้ก่อน เพราะว่าเขาบอกมาว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเนี้ย พื้นที่มันคือด้านคูณด้านใช่ไหมล่ะ ซึ่งเขาบอกใบ้เรามาแล้วว่า ด้านคูณด้านเนี่ยมันคือ 64 มันได้ 64 นะคะ การที่จะหาด้านเดียวนะคะ หรือว่าตัว a ตัวเดียวเนี่ย เราก็หาโดยใช้การถอดรากนะคะ เนี่ยเอา a มาใส่รากเข้าไปนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะได้ว่าแต่ละด้านเนี่ยมันยาว 8 นะคะ พอรู้ว่าแต่ละด้านยาว 8 เนี่ย เราก็สามารถใช้พีทาโกรัสเพื่อหาด้านนี้ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น รูปสามเหลี่ยมจัตุรัสใช่ปะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ พูดผิด ทีนี้ ทฤษฎีของมันก็คือว่าถ้าเราเอาด้านนี้ยกกำลังสองด้านนี้ยกกำลังสองมาบวกกันเนี่ย มันจะยาวเท่ากับด้านแหงมุมมันเนี้ยนะคะ ยกกำลังสอง ซึ่งเขาก็หามาปุ๊บได้ว่า ด้านแหงมุมเนี่ย ยกกำลังสองอยู่นะคะ มันได้ 128 ทีนี้นะคะเราก็จัดการใส่รูทเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะหาว่าถ้า AC ด้านทแยงมุมเนี่ยที่ยังไม่ได้ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 11.312 นะคะ ดังนั้นเราก็จะหาเส้นทแยงมุมได้เป็น 11.312 นะคะ โจทย์ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะ เขาให้รูปวงกลมมานะ ว่ามีพื้นที่ 154 ตารางเซน รูปวงกลมนี้นะคะ มีรัศมียาวเท่าไหร่ โจทย์นะคะ ลักษณะนี้ เราต้องรู้ก่อนว่าพื้นที่วงกลมเนี่ย มีสูตรว่าพาย r ยกกำลังสองใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าค่าพายเนี่ย เขาให้ใช้เป็น 22 ส่วน 7 นะคะ 22 ส่วน 7 คูณด้วยรัศมียกกำลังสอง ซึ่งรัศมีเนี่ยเราไม่รู้ใช่ปะ เราก็ย้ายตัวที่ไม่รู้ไว้อะ หรืออย่างนี้ค่ะ เราต้องการตัวนี้ใช่ไหมคะ ตามหลักการคือเราต้องพยายามให้ตัวที่เราอยากรู้เนี่ย มันอยู่ตัวเดียวในฝั่งของมันอะ ตัวเลขพวกเนี้ยเราก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็เลยจะได้เป็น 154 คูณ 7 หาร 22 เท่ากับ r กำลังสองนะคะ แต่ว่าเราเขียนสลับฝั่งได้ เขาเลยเขียนเป็น r กำลังสอง ก็คือจะได้อันนี้นะคะ ก้อนนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะรู้ว่า r กำลังสองเนี่ย จากการคำนวณนั้นเนี่ย r กำลังสองมันจะได้ 49 นะคะ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ r เดียว เราก็ใส่รูทให้มันนะคะ ซึ่งพอใส่รูทแล้วเนี่ย มันก็จะได้ว่า r เนี่ย คือในรูท 49 มันก็คือ7คูณ7ใช่ไหม ซึ่งพอแยกรูทนะคะ อันนี้เราก็จะสามารถถอดรากออกมาได้ว่ารัศมีเนี่ยมันคือ 7 นะคะ สรุปว่ารูปวงกลมเนี้ยมีรัศมียาวประมาณ 7 เซนติเมตรนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับบทนี้ การในส่วนการนำไปใช้ก็คือนักเรียนไม่ต้องทำแบบฝึกหัดอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยรู้ไว้ว่ามันมีการสามารถนำการหารากที่2เนี่ยมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือก็งานต่างๆให้เสร็จเรียบร้อย ถ้าหากว่านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนักเรียนสามารถทักไปถามครูได้นะคะ